ก็ตัดสินใจมาที่นี่แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงค่ะ แล้วก็คนที่กลัวค่ะ อย่าไปกลัวเลย สวยทีเดียวจบ <laughs> ถ้าให้คะแนนก็ให้100ได้นะ ติดตามผลนะคะ อันนี้พี่ทำ2 อาทิตย์แล้วค่ะ <laughs> สบายทำอะไรได้ปกติอะค่ะ ก็พอใจรู้สึกว่า เห็นเลยอะว่าแบบยุบลงไปเป็นนิ้วๆเลย แผลไม่ใหญ่เลยแผลเล็กนิดเดียวนิดเดียวจริงๆอะค่ะ ไม่ลำบากเลยใช้ชีวิตปกติมากเลยค่ะ ก็ทำอะไรปกติงานบ้านหรือว่าอะไรปกติได้เลย ก็มี service care นะคะ ก็มีอะไรก็ถามไปใน service care ก็น้องก็ตอบ ก็มีโทรมาก่อนวันนัดก็จะโทรมาบอกเวลา ก็แบบน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ ถามอะไรก็ตอบ ก็ตั้งแต่เข้ามาเลยเนาะสถานที่เงี้ยค่ะ พนักงานแล้วก็ service บริการแล้วก็คุณหมอคุณหมอน่ารักมาก ถามอะไรมีคำถามกับคุณหมอเยอะมาก คุยกันเกิน 45 นาที <laughs> คุยเยอะมากแล้วคุณหมอก็แนะนำดีมากว่าแบบเราควรแก้ตรงไหนแบบตรงจุดคุณหมอก็บอกว่าเอาที่จุดสำคัญที่เราแบบ แก้ไขด่วนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบโอเค พี่ให้10เลยได้ไหม <laughs> ประทับใจที่นี่มากค่ะ พี่ดูมาเป็นปีเลยมาแล้วคุณจะแบบประทับใจแล้วก็ไม่ผิดหวังอย่าคิดนานอ่ะ อย่าคิดนานเหมือนเราอย่างเงี้ย <laughs> มันยิ่งขยายใหญ่ขึ้นนะได้รีบตัดสินใจแล้วก็รีบมาเลยค่ะ แล้วก็แก้ทีเดียวจบถูกใจสวยอยากอย่างที่อยากได้